การศึกษาเปรียบเสมือนรากฐานของชีวิต ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียน ได้เจริญเติบโตอย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ได้กำเนิดขึ้นจากความตั้งใจ และความศรัทธาของชุมชน ที่มีจิตสำนึกรักบ้านเกิด ก่อกำเนิดเป็นศูนย์รวมแห่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ทุกศาสนา โรงเรียนบ้านเกาะมุก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 ตั้งอยู่ในพื้นที่พิเศษ หมู่ที่ 2 ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2486 ได้จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนายแนบศรีสลับดำรงตำแหน่งครูใหญ่คนแรก สีประจำโรงเรียน สีชมพูฟ้า คติพจน์ ปัญญานรนังรัตนัง หมายถึง ปัญญาคือแก้วของนรชน คำขวัญประจำโรงเรียน ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน อัตลักษณ์ ไหว้สวย ยิ้มใส คำขวัญประจำโรงเรียน ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำชุมชน
ตลอดระยะเวลา 81 ปีของโรงเรียนบ้านเกาะมุก ผู้บริหารทุกท่านล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีความสามารถ ซึ่งปัจจุบัน นายอารักษ์สวัสดิ์ประสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะมุก การบริหารโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะผู้บริหารในปัจจุบันประกอบด้วย นายอารักษ์สวัสดิ์ประสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะมุก นายศรีสุวรรณปอทอง ครูวิทยาฐานะชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานบุคคล นางนาฏดาเดชอรัญ ครูวิทยาฐานะชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางสาวอุมาพรคงสมุทร ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายกฤษฎีมณีโชติ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านเกาะมุก มีบุคลากรทั้งสิ้น 19 คน โดยแบ่งเป็น ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ 1 คน ข้าราชการครูวิทยาฐานะชำนาญการจำนวน 2 คน ข้าราชการครูไม่มีวิทยาฐานะจำนวน 3 คน ครูผู้ช่วยจำนวน 9 คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน วิทยากรอิสลามจำนวน 1 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน ครูประจำชั้น ระดับชั้นปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 นางสาวอภิญญาสุขคง ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 นางสาววิการดาขุนทอง ระดับชั้นประถมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1 นางสาวช่อประกาศจิตคง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/2 นายอัตภูมิพลบุญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางอาริดาเซนหลี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวอุมาพรคงสมุทร นายอาซือมันรูเดง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นายสุรารักษ์คงสม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางนาฏลดาเดชอรัญ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวอิฮาซานอับดุลละเตะ นายปิยพัฒน์ทองมาก ระดับชั้นมัธยมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ว่าที่ร้อยตรีภูมิเกียรติรักทรัพย์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นายศรีสุวรรณปอทอง นางธัญนีสังทอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายกฤษฎีมณีโชติ เจ้าหน้าที่ธุรการ นางวรนิฐาสุดสนิท ลูกจ้างชั่วคราว นายราหมานดำดี นางสาวทองดีอำนาจเจริญ นักเรียนปีการศึกษา 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 307 คน รางวัลที่เป็นสิ่งภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ของคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะมุก รางวัลของโรงเรียน 1. รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับ 2 ดาว 2. รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3. โรงเรียนผ่านการประเมิน และได้รับตราพระราชทาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 4. รางวัลโครงการอย.น้อย ระดับดีเยี่ยม จากกระทรวงสาธารณสุข ผลงานนักเรียน การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ภาคใต้ ครั้งที่ 70 ณ จังหวัดสตูล 1. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ การพิสูจน์ทฤษฎี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 2. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันประติมากรรม ช่วงชั้นที่ 3 3. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันปฏิดช่วงชั้นที่ 3 4. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันภาพระบายสี ช่วงชั้นที่ 3 รางวัลคุณครู นายกฤษฎีมณีโชติได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข นายกฤษฎีมณีโชติและครูโชคประกาศจิตคง ได้รับคัดเลือกเป็นวิทยากรแกนนำค่ายลูกเสือ วิทยาศาสตร์นานาชาติ ระหว่างประเทศไทย มาเลเซีย นางสาววิการดาขุนทอง เป็นครูผู้ดำเนินโครงการ อย.น้อย ระดับดีเยี่ยม นางสาววิการดาขุนทอง เป็นครูผู้ดำเนินโครงการ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และได้รับตราพระราชทาน โรงเรียนบ้านเกาะมุก จัดบรรยากาศชั้นเรียนให้นักเรียนสนใจใฝ่เรียนรู้ มีการนำนักเรียนไปร่วมศาสนพิธีทุกวันศุกร์ จากวันนั้นจนวันนี้ โรงเรียนได้ทำหน้าที่สนองนโยบายทางการศึกษาของรัฐ ได้อย่างเต็มภาคภูมิ จึงนับได้ว่าโรงเรียนบ้านเกาะมุก เป็นมุกเม็ดงามเม็ดหนึ่ง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขต 2 เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อม ทั้งสภาพแวดล้อมและบรรยากาศ ที่จะบริการความรู้ให้แก่ชุมชน และเป็นศูนย์ในการจัดกิจกรรมของชุมชนอีกด้วย ดังวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านเกาะมุก มุ่งจัดการศึกษาพัฒนาผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด มีจิตสาธารณะ และสร้างภาวะการเป็นผู้นำ